สบายดีท่านผู้สมสบายดีเมื่อนี้สาวเลาจะพาทานผู้สมเนาะไปวัดพญานาคดอนซิงซู่ตอนนี้กําลังดําเนินการเนาะข้ามน้ําของเด้นะเอเนาะเขาซื้อปีแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะไปกับเนาะผู้และสาวห้าพันกะีบเนาะเขาจะนั่งเหือไปเมื่อคีเหือไปน้ากันทานผู้สมเขาไปพร้อมๆกันเลยเนาะสมบรรยากาศนั่งเหือเนาะขีเหืออยู่น้ําของน้ากัน สถานที่เนอที่เขาจะไปเนอวัดพญานาคดอนสิงซู้นี่นะเนอกำลังเป็นที่ฮู้จักหลายไหนคนกำลังนิยมไปเนอไปกราบไหว้พญานาคไปขอพรฮัลแล่เนอสายมูเด้เนอขอพรเสริมดวงเสริมบารมีค้าขายเนะธุรกิจการงานหน้าที่ต่างๆไผอยากได้ก็ขอพรเอาเนะอันนี้ก็เป็นความเสื้อส่วนบุคคลเนะเป็นความเสื้อเลื่อมใสจิตใจใสศรัทธาเนะ อย่าลืมมาเดอ้อทันผู้สมผู้ใดบุหันได้มาก็ได้เนาะมาเดอ้อมาเดอ้อโบไกเนาะอยู่ในนครหลวงวิงจันเท่านี้แหละเดอ้อเนาะนางเฮอมาเนาะซิบกวัวนาทีเนาะไกจะหอดแล้วนะทันผู้สมไกจะหอดแล้วหอดแล้วหอดแล้วมาจากฝั่งนั้นมาหอดแล้ว หมดแล้วกำลังข้าดไปโดยใช้เวลาในการเดินเหือมานเนาะสิบเจ็ดนาทีทันผู้สมหอดฟังนี่เนาะจะมีเหือเนาะไปสรงไปหับมาทรงเนาะอยู่ตลอดเนาะทานผู้สมยิงตามจำนวนนักท่องเที่ยวนี่แหละ เจ้ากระขายพักพมรมา้ามนท่เด้อตามเด้อมานี่ก็อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือเด้อมีพักซุปหมักกล้วยเนาะพักธรรมชาติปลอดสารพิษเด้อมีขี่รถลิ่นอีกรถตอกตอกบอ่อเนาะแบบธรรมชาตบาิบ้านๆผู้ใดมักกับมารถเด้อนี่ขากปัน่นยางขี่รถอีแตนรถเยียงนี่นะ บูชาเนาะนี่เอาไปไหว้ค่ะเนาะบูชาเอาอเนาะกราบไหว้ข้าพเจ้าไปกราบไหว้ขอพนรเ,รเรียบร้อยแล้วเนาะไายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะซุมห่มเย็นดีเนาะ อย่าลืมมาเดอร์ทันผ้ชมเดอร์นะวัดพญานาคดอนสิงสู้เนะนาะยูนครหลวงเวียงจันท์บได้ไก่เนาะมาเดอร์มากราบไหว้ขอพรเอาเดอร์ทานผ้ชมข้าพระเจ้าจะทายให้เบิ่งแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าท่านอยากเห็นเนาะมาเบิ่งด้วยตัวเองเลยมาสัมผัสด้วยตัวเองมาขอพรด้วยตัวเองเนาะตอนนี้เนาะกะสิพากันกับลวเนาะสําเ็จเรียบร้อยแล้วภารกิจขอพรเนานะ กำลังจะออกเหือแล้วทานผู้สมกำลังนั่งเหอือกับเนาะทานผู้สมเนาะเหอะือออกแล้ว สมบรรยากาศน้ำของยามมือ่อแลงเนาะกำลังกลับเนาะยามคลาย,ายแรงตอนบบใบและสี่ห้าโมงแล้วนี่นะ โดยใกล้จะหอดฟังแล้วเนาะเก็บเอาภาพบรรยากาศเล็กน้อยไม่ทันผู้สมได้เบิงได้สมอย่าลืมมาด้วยโตทานเองเดอ้อทานผู้สมเดอ้อเนาะคลิปนี้กะสีพอเท่านี้ก้นเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนนี้ก็ลาไปแล้วขอบใจหลายๆทุกการทับสมเดอ้อโดยถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์ให้ได้เดอ้อกดไลค์ซับสไครต์กดแชร์ให้แน่ๆนเนาะเ,เ,เพื่อเป็นกําลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะ